บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า การเจรจาที่คาดไม่ถึง จริงๆ แล้วเซนไปมีชื่อเสียงและการเคลื่อนไหวของเธอทำนายได้ง่าย ดังนั้นฉันจึงไม่เคยจินตนาการถึงกรณีที่ฉันจะพบเธอโดยบังเอิญ มันโชคดีค่อนข้างมาก ที่ชิกิผู้ที่รู้จักกับเธอไม่อยู่กับฉันตอนนี้ บางทีฉันควรดีใจกับเรื่องนั้น แต่ฉันไม่ได้ ถ้าฉันจำไม่ผิด ชิกิจะอยู่ที่อโซระทั้งวันวันนี้ ซึ่งหมายความว่าไม่มีโอกาสที่เขาจะพบเซนไป มาดูสิ คนที่เซนไปและฉันรู้จักร่วมกัน ก็คงเป็นกษัตริย์ลีเมีย และเจ้าชายโจชัว ดังนั้นจึงปลอดภัยกว่าที่จะสันนิษฐานว่า ทั้งสองคนนั้นได้พูดกับเซนไปเกี่ยวกับฉัน โดยเรียกฉันว่าไรโด แต่เซนไปรู้ว่าฉันคือมิซุมิมาโคโตะ ดังนั้นเธอไม่ควรรู้ว่าฉันคือไรโด แล้วฉันควรแนะนำตัวเป็นไรโดตอนนี้ หรือจะดีกว่าถ้าปกปิดว่าฉันคือไรโด ถ้าฉันแนะนำตัวเป็นไรโด เธอจะรู้ว่าไรโดเป็นหัวหน้าของบริษัทคุซิโนฮะ เซนไปมาที่นี่แน่นอนใช่ไหม ซึ่งหมายความว่าแม้ว่าฉันจะปกปิดมันตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าความจริงนั้นจะถูกเปิดเผยไม่ช้าก็เร็ว เดี๋ยว เป็นปัญหาไหม ถ้าเซนไปรู้ว่าฉันคือไรโด เมื่อฉันไปลีเมีย ฉันไม่ได้เรียกตัวเองว่าไรโด ฉันคิดว่า ดังนั้น ถ้าฉันไม่แนะนำตัวเป็นไรโดที่นี่ ฉันคิดว่าโอกาสที่มันจะถูกเปิดเผยในอนาคตอันใกล้ค่อนข้างสูง ในกรณีนั้นจะดีกว่าถ้าพูดความจริง ฉันสามารถอธิบายได้ว่า ฉันใช้ชื่อปลอมนี้ เพราะมีคน เทพธิดา ที่ฉันไม่ต้องการให้สังเกตการเคลื่อนไหวของฉัน และฉันรู้สึกว่า แม้ว่าฉันจะพยายามโกหกที่นี่ เซนไปก็จะรับรู้พฤติกรรมที่น่าสงสัยของฉันอยู่ดี โอเค ลองแนะนำตัวเป็นไรโด นั่นง่ายกว่า และดีกว่าสำหรับอนาคตด้วย ข้างในหัวของฉันค่อนข้างวุ่นวาย ขณะที่ฉันคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ แต่ฉันก็สามารถตัดสินใจได้อย่างใด มิซุมิกัน ฮิบิกิ เซนไปเรียกฉัน เพราะฉันหยุดนิ่งอยู่กับที่ อะ เซนไป จริงๆ แล้ว มาโคโตะ ขณะที่เซนไปมองฉันด้วยสีหน้าสงสัย ฉันอธิบายว่าฉันใช้ชื่อไรโดตอนนี้ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เซนไปดูตกใจอย่างมาก เมื่อรู้ว่าฉันคือไรโด กษัตริย์และเจ้าชาย พวกเธอไปบอกอะไรเซนไปเกี่ยวกับฉันมาบ้าง อะ เธอคือไรโด นั่นเป็นชื่อเดียวกับหัวหน้าบริษัทคุซึโนฮะใช่ไหม ฮิบิกิ ใช่ ฉันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าบริษัทคุซึโนฮะ แม้ว่าฉันจะได้รับความช่วยเหลือมากจากคนรอบข้าง มิซุมิกันคือไรโด เดี๋ยว นั่นสำคัญด้วย แต่ไม่มีรายละเอียดที่สำคัญกว่านี้หรอ ฮิบิกิ เอ๋ มาโคโตะ เธอเป็นวีรบุรุษด้วยหรอ ฉันได้ยินจากเทพธิดาว่ามีวีรบุรุษสองคนในโลกนี้ การที่เธออยู่ที่นี่ หมายความว่าเธอเป็นคนที่สามใช่ไหม อะ ไม่ สถานการณ์ของฉันแตกต่างจากพวกเซนไปเล็กน้อย สิ่งที่เทพธิดาบอกเธอถูกต้อง มีวีรบุรุษสองคน เพราะฉันไม่ใช่วีรบุรุษ แต่เธอถูกเรียกตัวมาที่นี่ ใช่ไหม โดยเธอ อืม ใช่ อะ ขอโทษ ก่อนอื่น ฉันจะนำทางไปที่บริษัทคุซึโนฮะของเรา ดูเหมือนว่าเซนไปมีธุระกับบริษัทของเราตั้งแต่แรก จะดีกว่าถ้าไปที่นั่นแทนที่จะยืนคุยกันข้างนอกแบบนี้ ไปที่บริษัทคุซึโนฮะ หึม ฉันคิดว่างั้น ถ้าอย่างนั้นฉันจะรบกวนเธอสักพัก หิบิกิ ใช่ โปรดสบายใจ สักพัก หมายความว่าเซนไปมีเรื่องสำคัญอื่น ๆ ที่ต้องดูแลหรอ มาโคโตะ เธอควรจะมุ่งหน้าไปลอเรล ดังนั้นฉันสงสัยว่าเธอจะว่างเป็นพิเศษ ยังไงก็ตาม ฉันจะลองถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนั้น ดูเหมือนว่าการสนทนาของเราจะประกอบด้วยการถามคำถามซึ่งกันและกัน แต่ฉันรอคอยมันอยู่ เธอควรจะมีเพื่อนร่วมทางกับเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่คนเดียว มันแปลกที่เธอถือดาบที่ควรจะเป็นอาวุธของเธอไว้ที่หลัง ห่อด้วยผ้า เพราะมันไม่ธรรมดาที่เห็นคนเดินไปมาพร้อมอาวุธในเมืองสถาบันนี้ เซนเป็นวีรบุรุษ ดังนั้นฉันคิดว่าเธอพักอยู่ที่โรงแรมระดับสูง ที่เธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอาวุธถูกขโมย ถ้าเธอฝากไว้กับพวกเขาจะเดินไปมาได้ง่ายกว่า จะปลอดภัยกว่า ถ้าเธอถือมัน หากเธอไปพื้นที่อันตรายของเมือง แต่แล้วฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่มีเพื่อนร่วมทางกับเธอ ตอนนี้ขณะที่ฉันคิดลึกเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ฉันลบความทรงจำเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่มากเกินไปของเซนไป รวมถึงสภาพของฉันเมื่อเห็นสิ่งนั้นออกจากหัว เพราะมันเปลื้อง เรื่องนั้นฉันไม่พูดมากในระหว่างเวลาสั้นๆ ที่ฉันนำเซนไปไปด้วยกัน เหมือนกับว่าเธอกำลังคิดอะไรบางอย่างด้วยตัวเอง เธอก็แค่ตามฉันไปอย่างเงียบๆ ด้านหลัง บริษัทคุซึโนฮะ แล้วก็ฉันได้รับแจ้งว่าบริษัทคุซึโนฮะมีคนแคระที่มีฝีมือ ดังนั้นธุระของเซนไปกับเราคือต้องการให้ซ่อมดาบ แต่เซนไปแม้ว่าจะมีช่างฝีมือของเรา ฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเสร็จวันนี้ ขณะที่ฉันฟังเซนไปในห้องรับค้าของบริษัท เธออธิบายว่าทำไมเธอถึงมาเมืองสถาบันอย่างรีบเร่ง เราก็สัมผัสถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงของลิเมีย แต่เธอไม่ได้เชื่อมโยงระหว่างชื่อชิกิหรือลาวากับเรา นั่นทำให้ฉันโล่งใจจริงๆ เหตุผลที่เธอแวะที่รอสการ์ดซึ่งไม่ได้อยู่ในเส้นทางตรงไปลอเรลจากลีเมีย คือช่างฝีมือของบริษัทคุซึโนฮะ คนลีเมียรู้เกี่ยวกับเราค่อนข้างมากนะ ไม่ก็พวกเขาส่งโอโตนาชิเซนไปมาที่นี่ เพื่อขอให้เราทำงานร่วมกับราชอาณาจักรลีเมีย แม้ตอนที่เธออยู่ที่ญี่ปุ่น เธอก็เป็นคนประเภทที่สามารถนำคนอื่นได้ แน่นอนว่านั่นก็ยังคงเป็นกรณีตอนนี้ เธอยังคงเป็นเซนไปคนเดิมที่ฉันชื่นชมจากระยะห่างในญี่ปุ่น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าอาวุธของฉันจะซ่อมได้ในวันเดียว ฉันจะพักอยู่ที่นี่อีกหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้นตราบใดที่มันเสร็จภายในเวลานั้น ก็จะไม่มีปัญหา จะง่ายถ้าเบเรนซังอยู่ที่นี่ เขาอยู่ตอนนี้หรอ เบเรน ทำไมชื่อของเบเรนถูกกล่าวถึงที่นี่ เบเรน เธอพูดหรอ เขาทำงานที่ร้านแรกของเราในซีเกะ เธอรู้จักเขาหรอ ดาบนั่น ฉันให้เบเรนซานสร้างให้ฉัน แม้ว่ามันจะดูแตกต่างจากตอนที่ฉันได้รับจากเขาครั้งแรก เบเรนสร้างอาวุธให้เซนไป ความสัมพันธ์แปลกๆ ได้ถูกสร้างขึ้นโดยที่ฉันไม่รู้ เธอบอกว่าเธออยู่ที่ซิเกะประมาณหนึ่งเดือน มันเกิดขึ้นตอนนั้นหรอ ฉันขอบคุณที่เธอเลือกเราจากร้านทั้งหมดที่มี แต่ถ้าเซนไปและปาร์ตี้ของเธอได้ขัดเกลาทักษะในดินแดนรกร้าง มันน่าทึ่งที่เราไม่พบกันเร็วกว่านี้ ฉันไม่แน่ใจว่านั่นโชคดีหรือโชคร้าย ยังไงก็ตาม เธอไม่ได้รับสินค้าที่ทำไว้แล้ว มันเป็นอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นให้เธอใช้ คิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นแบบที่เธอจำชื่อเขาได้อย่างถูกต้อง ฉันเพิกเฉยมันตอนนั้น ดังนั้นฉันจะยืนยันมันอย่างถูกต้องตอนนี้ รอสักครู่ ช่างฝีมือที่ทำงานที่นี่จะมาเร็วๆนี้ มาโคโตะ ถ้ามันเป็นอาวุธที่เบเรนสร้าง จะไม่มีปัญหาที่จะทิ้งมันไว้ที่นี่ ฉันแค่แสดงให้เขาดูในอาโซระคืนนี้ หรืออะไรทำนองนั้น ถ้าเขามีเวลาทั้งสัปดาห์ ฉันแน่ใจว่าเบเรนสามารถซ่อมอาวุธที่เขาสร้างเองได้ วากะสมะเรียกไหม ฟูฟู ฮิบิกิ เซนไปหัวเราะ เหมือนกับว่าเธอพบอะไรสนุก เมื่อฉันได้รับการทักทายด้วยเสียงดัง ยินดีต้อนรับกลับบ้านวากะสมะ เมื่อเรากลับมา เธอตกตะลึง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะพบว่ามันสนุกตอนนี้ เธอตอบสนองแบบนี้ ทุกครั้งที่เธอได้ยินใครเรียกฉันว่าวากะสมะ ฉันรับดาบที่ห่อด้วยผ้าจากเซนไป และส่งให้เอลโดวาที่เดินมา เซนไปสวยจริงๆ แม้ในโลกนี้ เธอก็ถือว่าเป็นผู้หญิงสวย เมื่อพิจารณาเรื่องนั้น วีรบุรุษอีกคนคงน่าดึงดูดเช่นกัน ฉันรอคอยที่จะพบเขา แต่มันก็จะเป็นเรื่องยุ่งยาก ฉันต้องการให้ซ่อมดาบนี้ ยืนยันว่าเธอทำได้หรือไม่ มาโคโตะ ฉันขอให้ช่างฝีมือในฐานะหัวหน้าบริษัท ฉันได้รับแจ้งว่าการเป็นมิตรมากเกินไปไม่ดี โดยเฉพาะเมื่อพูดถึง demi-human แม้ว่าจะเป็นเพียงรูปลักษณ์ ฉันควรดึงเชือกของพวกเขาอย่างเหมาะสม มันเป็นสิ่งที่เรมแมนดัดซันและซาร่าซันบอกฉัน ดังนั้นฉันจึงสันนิษฐานว่าพวกเขาถูกต้องและนำไปปฏิบัติ แต่มันยังรู้สึกไม่สบาย ทันที ถ้าอย่างนั้นข้าจะตรวจสอบมันตอนนี้ เอลเดวา โปรดเลย ฮิบิกิ สีหน้าจริงจังกลับมาบนใบหน้าของเซนไป ขณะที่เธอจ้องมองเอลเดวา ที่ถือดาบที่เปิดออกแล้วและโค้งคำนับ จากตำแหน่งนั่ง เธอสุภาพกว่าตอนที่พูดกับฉันเสียอีก ฉัน ฉันคิดว่าเธอเป็นคนญี่ปุ่นจริง ๆ มันสำคัญที่เรารักษาช่างฝีมือ ข้าเสียใจที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งนี้ถูกนำไปใช้ในสถานการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผล ข้าจะทำงานภายใต้สมมุติฐานว่ามันเห็นการต่อสู้ที่ดุเดือด ใช่ มันช่วยชีวิตฉันหลายครั้ง ฮิบิกิ ช่างฝีมือยังคงตรวจสอบดาบอย่างระมัดระวังและครบถ้วน ฉันมองไปที่เขา เขาสังเกตเห็น ดังนั้นฉันจึงพูดกับเขาผ่านการส่งความคิด เธอบอกว่าเป็นผลงานของเบเรน เป็นไร ถ้าเราเอามันกลับไปอาโซระเพื่อแสดงให้เขามั่น ดังนั้นเธอรับไว้ก่อนได้ไหม มาโคโตะ นี่เป็นผลงานของเบเรนโดโน ข้ายังไม่มีประสบการณ์ที่ไม่สังเกตทันที เอลโดวา โปรด มาโคโตะ ข้าจะทำตามที่ท่านพูด เอลโดวา โอโตนาชิสมะ เธอบอกว่าชื่อเธอใช่ไหม เอลโดวา ใช่ เป็นอย่างไร มันซ่อมได้ไหม ให้ฉันสามารถแกว่งมันได้เหมือนเดิม ฮิบิกิ จะไม่มีปัญหา ตอนนี้ที่มองอย่างใกล้ชิด มันเป็นผลงานของเพื่อนร่วมงานของข้า ข้าเชื่อว่าสามารถทำงานที่เพียงพอได้ ถ้าให้เวลาข้าแค่สามวัน จริงหรอ แล้วฉันฝากมันไว้กับเธอได้ไหม เอลดวา นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างข้าจะตัดสิน ข้าสามารถตัดสินเองได้ แต่ไม่เลือกว่าจะรับคำขอของเธอหรือไม่ เอลดวาเหลือบมองฉันอย่างรวดเร็ว ฉันบอกว่าไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องแสดงละครเล็กๆเหล่านี้ตอนนี้ แน่นอน เราจะรับคำขอของเธอ มันเป็นคำขอจากไม่ใครอื่นนอกจากเซนไปของฉัน คนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ฉันพบในโลกอื่นนี้ ขอบคุณมิสุมิกัน ไม่เป็นไรเลย เธอไปได้ และให้แน่ใจว่าจะจัดการมันอย่างระมัดระวัง โปรดมอบให้ข้า ถ้าอย่างนั้น โอโตนาชิสมะ ข้าจะดูแลอาวุธของเธอ ยังคงถือดาบ เอลดวาโค้งหัวต่ำและออกจากห้อง ขณะที่ฉันดูเขาออกไป ฉันหายใจออกเบาๆ และจมลงในโซฟา อย่างที่คิด มันยากสำหรับเธอที่จะรักษาทัศนคตินั้น ฉันได้รับการสอนว่าเมื่อดำเนินตัวเป็นหัวหน้าบริษัท สิ่งประเภทนั้นจำเป็น เธอเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ เธอเป็นคนประเภทที่ไม่สามารถใช้ทัศนคติแบบนั้นกับน้องในชมรมได้ด้วยซ้ำใช่ไหม ฮิบิกิ เธอรู้มาก ฉันไม่คิดว่าเธอจะจำฉันได้ด้วยซ้ำ มาโคโตะ ฉันไม่เคยเป็นแบบที่โดดเด่น นั่นอาจจะเป็นความจริงสำหรับเธอมิสุมิกัน แต่ชมรมยิงธนูเองโดดเด่นมาก ด้วยการอยู่รอดในชมรมนั้นนานพอที่จะเป็นรองประธาน เธอดึงดูดความสนใจในระดับหนึ่ง อะ เธอไม่ถูกเรียกว่าวีรบุรุษโดยบางคนในนาคาโคเหรอ โปรดอย่าทำให้ฉันนึกถึงสิ่งแปลกๆเหล่านั้น แม้ว่าฉันไม่หล่อจริงๆ มันแปลกหรือ ถ้าฉันอยู่ในชมรมยิงธนูเพราะชอบธนู ฉันอยู่ในชมรมยิงธนูมากกว่าหนึ่งปี แม้ว่าฉันจะไม่ได้ดึงดูดจริงๆ เพราะเรื่องนั้นฉันมีชื่อเล่นที่ฉันอยากจะกำจัด แน่นอน มีคนเยอะที่เข้าชมรมด้วยการจับตาดูสมาชิกหน้าตาหล่อ ดังนั้น ปีหนึ่งจึงต้องผ่านการฝึกหนักทันทีที่เข้า นั่นเป็นวิธีที่พวกเขากรองคนเหล่านั้นออก ด้วยเรื่องนั้น คนที่อยู่เพียงเพราะคนหน้าดู และไม่สนใจยิงธนูจำนวนมากออกไป การคัดเลือกได้รับการยืนยันรอบๆฤดูใบไม้ในแต่ละปี และการฝึกก็คลี่คลายลง ความจริงที่คนหน้าดูเหล่านั้นรอดผ่านนั้นมาได้ สามารถเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ฉันคิดว่าการเรียกใครบางคนว่าวีรบุรุษ เพียงเพราะเขาอยู่รอดได้นานกว่าหนึ่งปี น่าสงสัย ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ฉันได้นึกถึงชมรมและโรงเรียนมัธยมเป็นครั้งแรกในช่วงเวลานี้ แน่นอนหืม ฉันอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีที่เธอมาถึงโลกนี้โดยละเอียดแน่นอน แต่ แต่ ฉันรู้สึกคิดถึงมาก ตอนนี้ฉันไม่สามารถพูดเรื่องนี้กับใครอื่นได้ เราคุยกับญี่ปุ่นกันมากขึ้นไหม เอ๋ มาโคโตะ ไม่เป็นไรเหรอ การพูดคุยเกี่ยวกับญี่ปุ่น จะสนุกกว่าฉันมากกว่าการถูกสอบถามถึงวิธีที่ฉันมาสู่โลกนี้ ดังนั้นฉันจึงขอบคุณ แต่นี่คือโอโตนาชิฮิบิกิเซนไปคนนั้น เธอไร้ที่ต่าง ทั้งความรู้และทักษะการต่อสู้ ข่าวลือที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับเธอในฐานะวีรบุรุษ ไม่มีอะไรที่ไม่โดดเด่น เธอเป็นคนประเภทที่จะมีการสนทนาไร้ความคิด นึกถึงเหล่านี้หรือ ไม่ ฉันไม่คิดว่า อ๋อ ใช่ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ แต่มีเหตุการณ์ที่ประธานชมรมยิงธนู และเด็กปีหนึ่งที่ลือว่าน่ารักทั้งสองโกรธใช่ไหม ฉันแน่ใจว่าเธอจำได้ เพราะเธออยู่ชมรมเดียวกัน ฮิบิกิ ฉันจำได้อย่างชัดเจน เดี๋ยวเราเริ่มต้นในหัวข้อที่ฉันไม่สามารถคุยได้หรอ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น เพราะเธอเป็นรองประธานหรือ ฉันแน่ใจว่ามีสิ่งที่เธอไม่สามารถพูดได้ขณะที่เธออยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้ที่เราอยู่ที่นี่มีอายุความทางกายภาพบางอย่าง ดังนั้นเธอสามารถพูดมันได้ตอนนี้ ฮิบิกิ อายุความทางกายภาพเนี่ยหมายความว่าไงกัน นั่น มาโคโตะ ฉันทำทุกอย่างที่ฉันต้องทำวันนี้แล้ว มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ฉันต้องดูแลอยู่แล้ว ดังนั้นฉันจึงเคลื่อนไหวแยกจากคนอื่นๆ ฉันจัดการเรื่องเกี่ยวกับดาบของฉันเรียบร้อยแล้วด้วย ฉันแน่ใจว่ามันจะดีสำหรับเราทั้งคู่ ที่จะคิดถึงความทรงจำและญี่ปุ่น ฮิบิกิ เมื่อเซนไปยิ้ม เธอสวยจริงๆ ฉันจำสถานะทางสังคมของเราบนโลกได้อย่างใด และถูกกดดันให้พยักหน้าด้วยพลังของรอยยิ้มของเธอ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเซนไปและโคไฮนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้รับอนุญาตให้เห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย อย่างน้อยสำหรับฉันที่เป็นส่วนหนึ่งของชมรมที่เกี่ยวข้องกับกีฬา อืม ฉันไม่ต้องระมัดระวังมากเมื่อพูดถึงญี่ปุ่น เทพธิดาหรือลาวา ถ้าฉันหันเหความสนใจของเธอจากการกล่าวถึงหัวข้อเหล่านั้น บางทีฉันอาจจะจัดการสิ่งต่างๆ ได้ด้วยการสนทนาที่โง่เขลาและสนุกสนานระหว่างคนสองคนจากเมืองเดียวกัน การสนทนาของฉันกับเซนไปที่เป็นทั้งผู้พูดที่ดีและผู้ฟังที่ดี มีชีวิตชีวามากกว่าที่ฉันจินตนาการได้ เรานั่งในห้องรับแขก และมีการสนทนาที่ยาวนานและสนุกสนานขณะที่เราจำบ้านเกิดได้ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้าการสนทนาระหว่างมาโคโตะและฮิบิกิจะดำเนินไปอย่างไร ความลับของอดีตจะถูกเปิดเผยหรือไม่ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ